ที่2นะคะเป็นการลดพุงอีกวิธีหนึ่งที่ผิดพลาดอย่างแรงเลยนะคะด้วยความที่เร่ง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 นะคะทำไมถึงเร่งเคยบอกไปแล้วนะคะในคลิปของพูดถึงอาหารเสริมนะคะใครอยากรู้ไปย้อนดูตัวที่เก๋พูดเกี่ยวกับอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งได้เลยนะคะ
เก๋แดนซ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เรามาสร้างนิสัยฟิตไปด้วยกันค่ะ
แบบที่2นะคะก็คือการทานอาหารเสริมนั่นเองค่ะทำไมถึงเลือกทานอาหารเสริมทั้งที่เรียนโภชนาการมาแล้วอันนี้ขอพูดย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะหน้าเขกกะโหลกตัวเองมากๆเลยนะคะก็คือว่าด้วยความที่ไปฟังมาแบบผิดๆว่าถ้าไขมันที่พุงฉันหายฉันจะเห็นซิกแพคใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆเล่นหน้าท้องมาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วแต่ก็ไม่เห็นซิกแพคก็ไปถามเทรนเนอร์อีกค่ะเทรนเนอร์ก็บอกว่าเรามีซิกแพคทุกคนนะคะขอย้ำนะคะว่าเรามีซิกแพคทุกคนแต่ที่ไม่เห็นเพราะมีไขมันที่พุงบังนะคะก็นะคะคิดว่าตัวเองสามารถแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนค่ะก็ตัดสินใจที่จะทดลองทานอาหารเสริมยี่ห้อนี้เพื่อให้ตัวเองเห็นซิกแพคได้ผลเร็วๆและสิ่งที่ต้องการมากๆคือขายของนั่นเองนะคะขอบอกว่ายังไงเราต้องอยู่วงการนี้แน่นอนและสุดท้ายก็เดินทางผิดจนได้นะคะก็คือไปทดลองทานอาหารเสริมค่ะเพราะต้องการให้ไขมันที่พุงหายไปแบบรวดเร็วนะคะผลก็คือไขมันที่พุงหายไปแบบรวดเร็วจริงๆค่ะเพราะว่าเราทานอาหารแค่มื้อเดียวเองนะคะเช้ากับเย็นทานอาหารเสริมล้วนๆเลยนะคะผลนะคะเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งเพราะเราเข้าใจว่าไขมันหายแล้วซิกแพคจะมาก็เน้นเล่นหน้าท้องอย่างเลยนะคะแต่ไม่มาค่ะไปดูคลิปที่กู้พุงย้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคะถ้าคุณสูญเสียไขมันไปในระยะเวลาที่รวดเร็วในขณะที่คุณไม่มีกล้ามเนื้อนะคะท้องเราจะเป็นถุงน้ำทันทีนะคะรวมถึงแขนที่เคยทำ IF แบบผิดวิธีนะคะก็เป็นถุงน้ำเหมือนกันนะคะตามที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าการที่ไขมันหายไปแบบรวดเร็วในขณะที่เราไม่มีกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนนะคะยังไงยังไงซะพุงเราจะต้องเป็นถุงน้ำแน่นอนนะคะไปดูไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่จะทำให้เราลดพุงได้อย่างถาวรแน่นอนค่ะออกกำลังกาย
สรุป ไม่ที่จะ
20% โภชนาการ 80% อันนี้เก๋ยังถือว่าไม่ขออิงว่าถูกหรือผิดแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆรู้แล้ว กลับมาก่อนนะคะยังไงยังไงซะลองทำแบบที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะแบบที่2ก็คือการทานอาหารเสริมทานได้ไหม ทานได้ค่ะ แต่อาหารหลักก็ยังต้องครบนะคะ โปรตีนต้องถึงนะคะ ขอย้ำนะ โปรตีนต้องถึงนะคะ และ 2 นะคะ ออกกำลังกายนะคะ การปรับ 8 นิสัยจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพื่อการทานอาหารเสริมไม่ได้ผิดหรือถูกนะคะ แต่สำหรับตัวเองยังถือว่าไม่ผ่านก็แล้วกันนะคะ แนะนำเป็นการปรับ 8 นิสัยฟิตที่ควรจะทำให้อยู่กับตัวเราไปตลอดแล้วกันนะคะ จะเลือกของวิธีของเพื่อนๆคนไหนคนอื่นก็ได้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับการลดพุงวิธีที่ 2 นะคะ ซึ่งยังถือว่าไม่ใช่สำหรับตัวเก๋เองแล้วกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเรามาฟิตไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ